สบายดีพี่น้องสุขุทุกคนทางลาวทางไทย มื้อนี้พี่น้อง อยู่เฮือนนางมีเวียกมีงานพี่น้อง มีงานดองมื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลย กางเต็นท์พี่น้อง อึกกระทึกอยู่ เตรียมพี่น้อง เตรียมงาน มีงานมื้อนี้ เตรียมงานดองน้องชายพี่น้อง เข้าไปเบิ่งทางในเฮือน เพิ่นกำลังหยิบขันบักเบงอยู่พี่น้อง กำลังเริ่มหยิบขันบักเบงอยู่พี่น้อง ทางในเฮือน พาไปเบิ่งกันเลย มีละอันหลายแนว มีหมากไม้ เพิ่นมีผักหญ้าคาคิงพี่น้อง เตรียมมาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมานำหลัง ข้าวปุ้น 10 ข้าวปุ้น 10,000 พี่น้อง กำลังเตรียมไว้ ทางในกำลังหยิบครับ กำลังหยิบผ้าขวัญพี่น้อง แต่ยังบ่แล้ว หาก็ลงมือ เดี๋ยวรอลง รอเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีแน่
สบายดี สบายดี กำลังสิ
กำลัง
หยิบบักเบงกันแต่งงาน
แต่งงานผู้ใดเนาะ
แต่งงานนั่นบ่าวทง
เออ
กำลัง
หลานชาย กำลังเริ่มยังบ่แล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งใหม่เนาะ
ยังถ้าเริ่มมาแล้วจังมา
โดย โดย
อีกเทื่อนึง
จ้า น้ำแข็งลงเป็นสุดเลย ส่งน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย เตรียมงาน ทางประทังอัน ไปหาไปลงมาละพู มันสิบ่เปื้อนบ่ไปพู้นนะ หางแตกบ่ เตรียมงานพี่น้อง งานดองมื้ออื่น ปักปอน โอ้โห เก็บน้ำ เก็บเครื่อง เก็บของ อ๋อสบายแดดพี่น้อง
มันมาหลายมื้อแล้วบ่เห็นจักเทื่อว่ามาเบิ่ง
ทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำดื่มพี่น้อง ติ๊กน้อยติ๊กใหญ่ ติ๊กใหญ่ก็มีพี่น้อง งานใหญ่เติบพี่น้อง
ให้มันได้50 บ่ไปแล้วแล้วเอายังจะมาให้นะ
มื้ออื่นก็มาเพิ่มอีกนะ
แข็ง บ่เต็มจังนี้บ่ไอ้ผมเตะใหญ่
เท่าไรฮะเป็นเงินเท่าไร
810,000
800,000เป็นเงินบาทเงินบาทนะ
เงินบาทก็ประมาณอยู่
นี่เอากิโลนี่ก็ได้
ประมาณอยู่3,000
3,000 บาทพี่น้อง
มีเท่านี้เหรอของก่อน
น้ำแข็งก็เอามาเผื่อน้ำอื่นเด้อ เขาจะได้หลัดเอาฮะนะ
อันนี้ได้ค่ะโอ้ย
ลัดยัง
อันนี้ได้ค่ะ
เยี่ยมงานพี่น้องเอ้ยน้ำแข็งทีน้ำแข็ง นี่ผู้ที่สิบ่ถนัดปานใดบ่ที ทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำดื่มพี่น้อง รถดนตรีก็มาแล้วพี่น้อง เครื่องเสียงน้อยๆดอกว่าใหญ่พี่น้อง เราว่าบ่ข่าวเรา
วิทย์ถอยมาเลยถอยมาเลย มาเลยมาเลย
เอาวกในเสือขาวนี่บ่ เจ้าติด
ดีแล้วหมอลำก็ได้
เจ้าติดหนี่ข่อยเด้อ
เสียแต่หมอลำเขา
เท่าก็สร้างดอก
เขาเสียงดีแต่ไหน
เออ
พี่เฮาให้ตู้อยู่พี่เด้อ เคยมาขายขนมให้เพิ่นเพราะว่าเต้นมันกลางเต้นขางเคยมาส่งขนมให้มันสื่อทางไงนะ
สบายดีปิดมา กำลังเตรียมอุปกรณ์พี่น้อง ทางวงดนตรี ดนตรีน้อยอิเล็กโทนน้อยพี่น้อง กำลังที่ตั้งวงดนตรีพี่น้อง คนตู้ยังมาแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิแล้วพี่น้องเวที
บ่แล้ว บ่แล้ว มันมาลักหนีเด้ ไผสิบ่ม่วนเนาะ สแล
พวกหั่นผัก
ลักหนี เบิ่งเป้าผู้นั้นเด้อ
โห เล็กลักหนี
มือกลองกับเป้าขาดคือกันนะ
อีแดงอีแตงนะ เขาไปเบิ่งได้
เอาน้องงามๆ เด้อ
คือเห็นอีเล่ ตัวนี้เพิ่นติดตามตัวเด้นางเต็ก
เออ
นี่เงาไง
มื้อแลงนี่มีงานมีเต้นเด้อ แต่มื้อแลงนี่
มีแหละเนาะ เออ คือ อู้ เพื่อน เพื่อนจำ
ไอ้ดอก
มาฟังนี่ฮะ
ไม่ย้อนได้บักอ้าย
คนเครื่อง เตรียมงานพี่น้อง ข้าวปุ้น กำลังสิแล้วพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว
เราได้แล้วแหละ เราบ่ได้นั่นได้ประมูลนะ เราบ่ได้ตะกี้ตักต้อยได้ประมูล
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
ตะกี้ตักต้อยด้วยยายสอนยายเฮือน
อันนี้ให้นั่นก็บ่คือกับแตงบ่ได้ยังมีลมเป็นลม
ใหญ่เนาะ เวทีก็ได้งามได้พู้น
งามบ่
งาม กำลังสิเคนตู้ เวทีเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง มื้อแลงนำการฮอดมื้ออื่น เฮือนนาตาลีจ้า ดอกไม้นะ แซมมื้ออื่นพุ่นละวะ พี่น้อง ดอกไม้ ดอกไม้นะ ถ้าแซมมื้ออื่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง ทุกคนกำลังสิแต่ง แต่งงานดอง
เอาใส่ดอกดาว
แต่งงานดองลูกชาย
แต่งลูกชาย
แต่งลูกแต่งดอง
มื้ออื่นแซมดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ก็หลายๆ เต็มๆ อยู่
ขอให้ใส่นี่
โอ้ เห็นดอก เห็นดอก
มันเอง
พี่น้อง คลิปนี้จบคลิปนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่